อืม
ได้บูชาเนี่ย อันนี้ก็เขาเจ้ามาย่อคายดอกย่อคายเขาเจ้า
โอ
แต่ตู้โฮมยังบ่ได้เขามาตั้งคายนี่
้ อืมอืมอืม เกี่ยวกับหยังอะตุบอกเลยบ่
ฮะ
ย่อค่ายเกี่ยวกับหยังอะตุ
ค่ะใช่
ย่อคายเขาเป็นนั่นแหละเจ็บเป็นนี่นู่นแล้วเขาเช่าเขาดีแล้วเขาก็มาย่อมาปงคาย
โอ้เออเออเออ
นี่พี่ช้าง
เจ็บเป็นเจ็บมันออกแอดแอด
อืม
อื
ต่อรถนะตัวใดก็ได้นะ
ม
บอกพ่อใหญ่
ต่อ
เอาสิกาสายมาให้มันถึงกันหั่นนะ
บอกพ่อใหญ่
ก็ได้มันเอานะ
แปลว่าตัวนี้ต่อใช้หนึ่งนี่ตัวนี้เอามาแค่นี้ตัวหนึ่งนะนะใช้นะบ่จักบ่
แม่น มันต้องเสื่อมกันนี่เด้มันต้องแบบนี้
เอ อ
นี่กับแบบนี้คือกันนะ
บ่บ่เอาเอาใช้นี่ต่อนี่เอาใช้นี่ต่อกับตัวนี้ตัวนี้ต่อกับตัวนี้นี่
อืม
อืม
อืมมันจังสบายเฮาเคียนน่ะนะบ่ให้มันมัดน่ะนะ
นั่นแหละ มาจากว่ากาให้มัน
เข้าใจบ่เออเอา
ยามมันถึงกันอยู่เลยนี่นะ
เอามีมันยาวหลายกันมีตัดตัดออกให้ได้ไม่ตัด อืมตัดนั่นส่วนมันนั่น เอามันพอดีบัดนี้น่ะนะ
แอบ
จังมาหันตัวนี้ออกชบคนนี้ตัวหนึ่งนั่น ตัวชายอันเปี่ยวมันออกชายบ่มีอันนั้นนั่น
ได้เครื่องครบมาเลยเนาะอันเครื่องซ่อมแปลงไฟฟ้านี่เนาะ
อืม บ่โอ้ยข่อยว่าเจ้าเป็นได
ฮะ เอาบ่ต่อให้กันบ่สั่นตัวนี้นะ
้อันนี้ นี่นะนี่เจ้าหันตัวนี้ออกนี่
ได้บ่
เออเออหันนี่หันออกแล้วมันมีหูนี่ชอดเขาหูนี่
มันบ่ได้ทางนี้ได้เลย
เออเออ
ยังว่าสร้างมากยังว่า <laughs> สร้างสร้างจำเป็นนะประตู
เออเออหยุดหยุดเจ้าชอดเขามันมีหูอยู่ดอก เออชอดเขาให้มันถึงตัวนี้ได้เด้อ ชอดเขาทางนี้ เออมันมีหูอยู่นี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 ่เห็นบ่นี่นี่นี่
เฮ้
หูตาประตูยังดีกว่าเราสิรัดอีกเนาะ
หูมันนี่ นี่นี่นี่
เอาสอดสอดประตูสอด
คอยว่าตาเจ้าดีกว่าคอยเนาะอายุยังน้อยๆอยู่นี่นี่นี่เห็นบ่นี่นี่ ชอนเขานี่นี่
เอาบ่
เห็นบ่เห็นบ่หูมันนี่นี่
เห็นต้องหูมันมันต้องหันไปอีกนิด
อันนี้นี่
เอ้า
นึง
เออเจ้าหันขึ้นมาเออหยุดหยุดหยุดก่อน
เออ นั่นเด้มันจึงจะเข้าได้
เข้าเข้า มัน ท้องมันอันนี้ท่านี่ เออมาพามา
เอาข้างแน่นะ
เอาบ่
กำลัง สมไฟฟ้าอยู่หน้าตุกก้อนอยู่โอ้ มะม่วงสุกเบิดแล้วบ่ประตู
เออจังว่าคันว่าชุกเบิดยังหล่นอยู่
ยาวเข้ามาตัว
มันก็ยังอันนั้นนั่นแหละ
ตัวสุกตัวบ่สุกก็ได้เนาะตูเนาะ
อืมอืมอืม
อืม
พ้นไม่ตกหามบ่มะมุงโกนจ้ะนะ
บ่แล้วฝนตกเขาก็เอาขึ้นเอามาเมียนแล้วบอก
อ๋อ
เสียงหยังประตู
เสียงในโทรศัพท์เลย
อันละอันนั้นปิ้นใช้กันบ่
ประตูเสียงกับโทรศัพท์บ่
เออ ประตูบ่ได้วางสายบ่ คือเสียงออบๆอยู่
นี่เสียงเออจะไม่ได้ว่า
ตัวนี้บ่
แมน
เออ
เออสิมีเงินหลายแท้ติ
เออ
เด้
ฮัลโหล บ่ได้วางสายอันนี้
อ่าเด้
โอ้ยแต่หึงเลยเบิดจักเท่าใดละ
โห อ้า เบิดหลายพันเติบได้เนาะตุ
โย่
โทรทั้งเบอร์ซ้ำ
เงินสิบพันแต่ว่ามันจะเบิดแล้วบ่จักแล้ว
เออ
บ่
ไงงูผักมันกระโดดเนาะ
บ่แต่น้ำลูกน้ำหลานจะลืมวางโทรศัพท์บ่
ใส่ยัง ประตูใส่
โทรหาโทรถามเขาอันไผมาหรือบ่นั่นแหละ
เออแม่นแล้วโทรเมื่อ
อืม
มันว่ามาแล้วมันว่าหั่นเด้แม่นความมันล่ะ
กี้นี่เนาะ
อืม
จักดอกดอกไผ่ประตูนะนั่นก็แม่นบ่ทางนั้นนะ
ก็แม่นนั่นแหละพูดอยู่เพื่อนครัวพูดก็แม่นนี่อยู่ตาราง เพิ่งเดินหนึ่ง
เออ
สองสาม
เปิดทางนี้ในทางเล่าเลยเนาะ
สี่ตารางสี่ห้า อยู่ที่เพื่อนสามแปดดอก
ว้า
ค่าไฟเดือนหนึ่ง
เจอ
ในเพื่อน
หลายปานใดตุ
ค่าไผ่ได้จับปะเนี่ยเดือนหนึงเท่าไหร่
หลายดอก
แสนนึงลังเถื่อก็ดีลังเถื่อก็
แปดดอกบ่ตุทั้งหมดนะ
ห้าหกสิบก็มีว่าบ่ได้
หากเจ้านอนกลางคืนนี้จะหมอดบ่หรือว่ายัง
บ่บ่ได้มอดจักดี บ่ได้มอดจักอันคือกันกับอัน
เปิดเบิดเลย
พัดลมนี่เบิดคืนเท่าแจ๊
อืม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 
บ่ได้มอดจักเถื่อ
อืม
เอายังเขียนตู้บัดนี้
แม่หยังอันนี้โอ้ยข่อยว่าเจ้าเป็นเจ้าบัดเอามาเข้ามาหยังอันนี้นั่นตายบาดนี้
เอา เอาตู้บ่บุญนั่นน่ะบ่แม่นว่าซะ หั่นน่ะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้
บ่แม่นว่าซะ
แม่นอยู่ดอกแม่นแม่นแม่นแล้วหักอย่ามันมัดกับตัวนี้น่ะนะเจ้ามันชั้นก็เรียกก็ดอเจ้าตัดนี่
แน่ มันสั่นซื่อๆดอก แน่เอาอยู่
อืม
พื้นพื้นไหมบ่
เอาอัน
บ่พื้นก็ได้
เอาอันนั้นมาเขียนเบิ่งบัดนี้
มันต้องเขียนเขียนแล้วก็แล้วนะเขียนนี่เมียนแล้วก็แล้วนะ
อืม โอ้เนาะอันนี้เขียน
ต้องมีสะก้อนดำนะเออ
เอาตัวนั้นได้สิ
เขียนบ่มีแนวมัดนี่
เอานั่นเขียนบ่ได้บ่เขียนไปก่อนชั่วคราว
บ่อุ่นใจได้อันนี้เขียนมันไม้ออกเบิ่งเด้อ
เออ
เนาะมันบ่คือตัวนั้นเนาะ
มันบ่แม่นบ่แม่นมันบ่โดยเฉพาะเด้
จะยาวไปแล้วบ่นี่
หา
อ๋อหาอันค่อยจะค่อยไปคิดมันใส่อัน
อืม
แนวเขียนมันแต่เก่าเอาอย่างนี้เนาะ สะกดดำนะ
เขียนก็บ่ยังติ
ปะในสาย
มาเบียร์เด้อประตู
อันเก่ามันตู้ตู้นี่ ตู้
เฮ้ยตู้เลย
อันเก่ามันนี่
เออเออเอาอันเก่านะเขียน
นี่เอาอยู่นี่
เก่านะเขียนให้หน่อย เขียนแล้วจะหาแนวอัน นั้น
บอกเลยมันนี่มีแต่คนร้อยแปลงไฟมันนี่
แนวมัดมัน
มีแต่คนร้อยได้แปลงไฟมันนี่ สร้างงมได้นี่นะ มันจำเป็นเด้
สร้างอึกกระทึก
อืม
เนาะตู้ สร้างงมจำเป็นเด้นี่นะ
กลับก่อนเด้อ
เออกลับก่อนไอ้
มีเรื่องไงเด้อตู้เด้อกลับก่อนตู้ มีเรื่องสิกลับก่อน
เออเออเออเอาเห็นยัง ได้บ่เบิ่ง
เอาเอามายางมัดเต็มก็ได้ ตามมัดความมันแน่น กาวมาแบบนี้มา
มัดนี่แล้วรู้แล้ว มัดนี่บ่เป็นหยังดอกมัดอันนี้นะครับใช้ผักดอกไผ่พี่ขาด
ดอกไฟเจ้านาคาดบ่นั่นนะ
ว่าว่าคำมันมัดนี่ดอกไผ่ขาดโลด
บอกว่าคำมันมัดนะ
อืม
อืม
มันบ่มีผิวเด้
เนาะ
ไม่เพราะอันเพราะมันบ่ไม้ออกน่ะนะ ตัดนี่ก็เนาะ มันงามครับ
นี่นี่ได้จ้ะ เอาว่าสิเอ้า
สำคัญนั่นแหละ
คือกันติ
อืม
ลองเบิ่ง
คอยซื้อใหม่แล้วตู้เอ้ย
อ่าใครกว่าเว้ย
ฮอตยังเสียอันนี้
อ่าป่านนี้เอาขึ้นบ่รู้ป่ะนี่
ใครกว่าไอ้ตัวนี้
ขึ้นอันใส่บ่รู้ไม่ใช้อัน
เลน็อตมันนะ
น็อตมาอันนี้บ่
นี่ตัวนี้อยู่หนึ่งอ่ะ
สองอันได้
อืมอยู่นี่อันหนึ่งประตูเอ้ย
มาจับในเฮาเนี่ย เอาสีศพตกไฟใส่ก่อน
เอา
อืม
อ้าวเถอะ
เอาตัวนี้เข้าก่อน
นั่นแหละให้เจ้าจับเนี่ย
ตัวนี้ปะก็ได้ตัวนี้นะปะลูกบ่
มันบ่ขาด เขายาก
โอ้
โอ้ยจนอันนี้จน
เจ้าก็ช้ำนั้นก็บ่ได้เนาะ พอแล้วคอยก็ดี
อุ้ย นี่
โอ้ยอ่อนอ่อนตู้
เบิ่งเบิ่งเบิ่งมามามาคอยจะใส่
เออ อ่ะใช่ใช่ใช่
เจ้าก็นิบตัวนี้ก่อนนี่แม่นบ่
เฮ้ยมันออกกี่เลย
ระวังต่อตอดเด้อ
ขอใช่เลย
ฮะ
เด้นะเทิงหัวน่ะนี่ตัวหนึ่ง
เบิ่ง
เออ
ปะปะเจ้า
เอา
เพิ่งมาเหล็กเหล็กอันนี้แล้วจะออกนี่นะ
เอาว่า
นี่
ดูบ่
เอาดิได้เลยดิ
เออ
ประตูแพงไผ่
เอาใช้ น็อตมันใช้บังดูบ่นี่ เห็นบ่ใช่น็อตอันนี้ เห็นบ่ฮู้มันน่ะสอง
เห็นอยู่เห็นอยู่หูเห็นอยู่
เห็นบ่ฮู้มัน
เอ็นหมู
ใช้ฮู้มันน่ะโลดสองน็อตสองน็อตน็อตน่ะก็สอง
เอาข้างแน่ได้ติดประตู
อืม
อืม ใช้ต่อนี่พอตู้เลี้ยงบ่พอตู้
ฮะ
หังต่อนี่เจ้าเลี้ยงบ่
ไม่ใช้
เด้
นี่เด้นี่
เอาไปที่เรียก
บ่
มีหางต่อจะไปหั่นน่ะ
เด้เด้เด้
เออเด้แม่แม่หนึ่ง
เอาแล้ว
กำลังจ่อพอตู้เอ้ย
ว่ามันทั้งเป็น ทั้ง
มีว่า
ทั้งเป็นทางบางใหญ่ มาน่าจะเอาลงมากิน
ลูกบ่
พอตู้สิกล้าย่างขึ้นถึงเถียงอยู่บ่จ๊ะถึงเฮือนอยู่บ่พอตู้
เนี่ยกำลังก่อเดี๋ยวประตูเลย
เออกำลังก่อได้ตู้เอ้ยนะ
เพื่อฮอนเดินสิบสองกันใหญ่เติบสมโพธิเดี๋ยวไปยัก
แม่นหางต่ออยู่บ่
กลาง
ต่อเรียบบ่แหละ
แม่ได้ดีได้ตู้น่ะ
อืม
ว่าโอลีบ่ในใช้เลยเดี๋ยวนี้
เอาจะไปมันตอดจะเด้อนี่
เด้ตู้น่ะ
เออทุกต่อลีได้เฮ้ยนี่ อย่ามันดอกต่อกันอยู่ในเฮือนมันก็
อย่าปากอย่าปาก
มันก็เรื่องเฮาแล้วมันบ่ คบบ่ตอดเฮาดอก
ลึงแล้วบ่นี่
ตัวนี้ก็อยู่ได้ตัวเอ้ย
อืม
เออลึงแล้วบ่นี่นะ
มันเอาก็มันบ่ลืมมันก็ตอดแล้วเฮาอยู่นี่นะ ลืมแล้วมันจังบ่ตอดเฮา
ก็มันดื้อเนาะ
อืม
ใช้ตัวนี้ก็ได้ประตูน็อตนี่แน่นเด้
แน่นแล้วบ่
แน่นนั่น
แน่นแล้วก็ยาแล้ว
ใครกว่าเขามากมันกินดอก
อืม
อ๋อ
คานวันนี้แหละ
หักแล้วมื้อนี้ สั่งก็สั่งหาสิบวะ นี่
พันคักแค่ประตูเคียนคักแทน
เอาเฮ็ดยามันช็อตนี่แหละ
มาเบิ่งทุกคนมันสิได้ผลอยู่บ่นี่มันแดดๆนี่
คักแล้วแม่นบ่
ลักแม่นแล้ว
เด้อสิเสียบลงมึงเด้อ
ถึงบ่บักเสียบมัน
ลองประตูลอง
ให้เบิ่งกันทุกคนมาถึงบ่ถึงเนาะ
เต็มปุ๊บดิ
เอาดอก
ตัวนี้ไปน้ำเอาออกตัวน้ำนี่ เอาบ่ได้ใช้มันเลย
เด้
เด้
เออได้แล้วเด้
อ้อกระบ่ากระเบาะเนาะตู้โอ้ย
เออ
นะ
เน่ได้เลย
ให้หุ่งเลย
ปิดเบิ่งดูทับเอาชีวิตมันนี่
ปิดสวิตช์นะ
โอ้ยมือน่ะนะหันนี่
นี่
ญาติแล้วบ่ญาติ
ลูกยังน้อยอยู่ประตู
เอ็ดบัดนี้
เออแล้วห้อยเสื้อนั่นเนาะ
เออ
อืม
อืม
ตัวนี้ลงตารางตัวนี้ไปพุทธ
อ๋อลายลายสายลายเสร็จเนาะ
เออ ตัวนี้น่ะยามัน
พอต่อเนาะ
เฮาเฮาบ่ใต้ตารางยา
เอา เอาถึงเฮือนก่อน
มือใหม่ก่อน
เนาะ ถึงเฮือนทำไรก่อนมาอยู่เฮือนนี่
เออมื้ออื่นแล้วเฮาจะมาโฮบตัวนี้กับตัวนี้ใช้กันแล้วเฮาจะชีวิตนิดนึงอีก
อืม
เออยังมี
อันนี้มันได้ตัวนี้เลยเด้นี่
เออสายเดี่ยวนี่ต้องสายเดี่ยวนี่ต้องช่องดอกบอกพ่อใหญ่จะตอนนะ
ได้
มันม่วนกันเด้แต่คือเราต่อไปเฮ็ดแล้วนี่นะนี่
อืม
อืม
ที่มันโฮบใช้กันเบิดน้ำมันนี่ล่ะ บัดนี้ล่ะตัวนั้นมันลงลงหลุมนี่มัน
เอาตู้น็อตมันเก็บเมียนไปได้ใช้อีกนี่
เออเอาบ่ทันใช้บ่นี่น่ะ
โอ้ยมันแน่นเลย
เชื่อช่องดอกเลยได้เชื่อให้แล้วบัดนี้ช่องดอกแล้ว
ไม่ห่วง อืม
อันเดียว
ครบหมดเลย
ให้เดียว
ชอบแล้วบ่
ใช่ประตูแน่
ให้เดียวให้มันแน่นแล้วก็ยากว่ะอ่ะมัน
อันนี้
เออแน่ละจ้า
บ่ติงเลย เพื่อเพื่อมันได้ใช้ตัวใหม่เด้จังบ่ได้ซื้อ
บ่แล้ว
อืม
มื้ออื่นนี่สิไปออกไปชื่ออันปักเชียปืนนี่
อื
อืม
ม
อยู่
ใจหายวับเลยยันต่อประตูพิษนี่
วันเวียดนี่
อย่าได้แต่อื่นบ่ อย่าดังต่ำมีเนาะประตู
เดี๋ยวสร้างสร้างมั่งให้มาต่อไฟอะสร้างงมเนี่ย
ไปชื่อเอาอันอันนี้พร้อมสกอตพร้อมมื้อนี่
แม่สกอตสกอตดำ
ซื้อมาไว้เนาะ
อืม
แบบยามยามคับคันเนาะพ่อใหญ่เนาะแม่นและ
แล้วมันหลายบอนนั่นอันนั้นนะ บ่แม่นหยังดอกหลายบอนใช้
อืม
ตารางนี่ก็สิบ่ได้ใช้คืนนี้ก็บ่ได้ใช้ในเทิงนี่ก็บ่มีคืนนี่นะ
อืม
นอนมืดเลยหลายคืนนี่นะผู้ผู้เดียวนะ
อืมน่ะตุ
ใส่โคบมานี่แล้ว
บ่ย่านบ่ตุ
โอ้ยข้อยอยู่ผู้เดียวข้อยบ่ได้ย้านหยังดอก
อยู่มาตั้งแต่ปีแล้วเนาะ
ชินแหละเนาะ
อยากให้มันมาวังหาคนนะมามาจะฆ่าข้อยนี่อย่ามานอนกองอยู่นี่ซะก่อนนะมื้อเช้าจังไปแจ้งเขาเพราะบ้านนั่น
เออ
บ่
เขาว่าชื่อๆได้
โอ้
มัน
เอาแนวนั้นเด้อบ่ตุ
มันไปบ่รอดโลดแหละ
เออ
ก็อยู่ผู้เดียวได้แล้วอยู่กับเมียนี่ก็ค่อยคิดบ่ให้มันรอดโลดอันผู้มันมานั่น
อืม โดย
อืม มาโลด จังเชียคนนี่คนบ่ให้มันบ่ให้มันออกนอกหัวคนนี่โลด
อืมสู้ไหวบ่ตุ
เพราะว่าชื่อๆนี่ได้
ไปบ่ไหวก็ลองเบิ่งเนาะตัวเนาะของพวกนี้
เออ เอาแล้ว
เออคันเจ้าจะคิดคันเจ้าคิดอะไรเนาะ
มันเข้ามานี่แหละมัน
อืม
อันมันเบิ่งมันต่างเลยนั่นมันโลดแหละ เออบ่ให้มันออกนอก
เออ
อืม
หัวนี่ซ้ำ บอกแจ้งโลดแหละ
อย่า
เออ
เนาะ
มันบ่ถึกในหนึ่งมันต้องถึกในหนึ่งโลดแหละ
แนวนั้นเด้อได้เนาะตุเนาะ อื
ปล่อยลงใส่หัวมันน่ะ
ม
เออเออ
เห็นว่าอันอยู่นาผู้เดียวก็เนาะตัวเนาะ
โอ้โหย
เออ
ว่าดอกอันคอยอุ่นว่าคนชาวคนนั้นมีมีเมียแล้วบ่มันยังยากยังรักษาเมียนั่นอีก
เนาะ
อย่ามันนั่นนี่นะ
คิดนำเมียเนาะคันมีเมียเพิ่นน่ะอย่าห่วงเมีย
เออ อันผู้เดียวเราโกย
อืม โดย
ฮะ
ประตูน้ำยังประตูอันแดงๆค่ะประตู
ไม่ใช่
นี่นะ
เด้หอยกบเสาน่ะ
เอา เหล้าอันเบาอันนั้นเอามาเมื่อวานเมื่อชื่นนั่นเด้
เหล้ายังคือสีแดงตู้นี่หักหักไหม้บ่
เออ
เบาเหล้าพาเพิ่นน่ะเด้
เออเออเออเพิ่นเอามาฝากประตูหันบ่
เออเอามาผากแล้วคนกับป้าไปทัดถามชุดนี้มาก็ว่าบ่ได้กินแล้วกับป้าเมื่อ
เจ้าคือมี
ตอนแรกคิดว่าเอ้าเอาน้ำมันรถมาฝากประตูบ่ว่าใส่ถุงยางมานี่
จังหวะเจ้าน้ำเจ้าน้ำมันแบบอันนั้นเหล้าแบบไรจังหวะคนก็ยังบ่ทัน
ก็ว่าสีแดง
นั่น
เหล้าแบบว่าปนอันนั้นเด้
เราบองหังใหม่บ่ประตู
บ่จันนั้นแบบว่าเพิ่นเชิญ
ย่านแม่นปนอันเอ็มร้อยบ่ยังหั่นน่ะ
เออแม่นเพราะ
อื
บ่ได้แก้มันลอยนำ
ว่าแบบประตู
ม
เนาะ
พายกินเด้ประตูพายเพิ่นก็กินเด้แต่ละเทื่อนะแม่น
อันนี้นี่ได
อืม
ข้อยบ่แม่นสิกินคือตู้พายได
เออเออ
กินเหล้านี่อันนั้น
เนาะ
จักหน่อย
อืม
นั่งนะมุ เอาอยู่พอปานนั้นปาโทก็มาเงิดอยู่ได
อืม
ตอกกอกกอกเด้อ
กินได้อันกินกอกๆเลยๆโลด
ท้องก็เจ้าดีเนาะ
ยอมหมู่
บ่ได้ไปดิดน้ำเพิ่นแต่หล่นแล้วบ่ตุ
เนาะกินเนาะ
อุ้ยไฟลับบ่ตุ
เอา จักสิไปลิ้นนะมันอยู่อัตตปือพุ่น
อ๋อต้องปักเสียบ
โอ
ไผดับเลยนะ
้
ฮะ
ไผดับเลยนะพัดลมเจ้านะ
เอา
บ่ต้องปักเสียบนะเสียบมันรวมนะปลั๊กมันรวม
พี่
อืม
พี่
อืมเพิ่นไปอัตตปือบ่ตุ
อืมอยู่อัตตปือพุ่นได้ตู้พายนะ
อยู่น้ำเมียเพิ่นบ่
ฮะ
เพิ่นไปอยู่น้ำเมียเพิ่นบ่
เมียในใช้ไปไปเก็บหมักจองขาย
เออ
เมียพี่จัง
เออ
เราบ่
เมีย
เออเออ
เราบ่ได้มีเมียแล้วติเนาะตุพานเนี่ย
หมักจองมันแล้ว ค่อยสิเท่าจำนั้นโอ้ยบ่ บ่มีค่อยก็บ่ไปได้
อยู่ซื่อๆเนาะพ่อใหญ่
อืม
อันนี้ผัดมีลูกมีหลานอยู่อันนั้นแฮะค่อยบ่ไปแล้วไปสิได้
เนาะ
อยู่น้ำลูกน้ำหลานนั่นแหละ
เออ
นั่นพี่จัง นี่เพิ่นว่า
บ่แม่นเพิ่นหาเงินมาแต่งเมียบ่ตุ
โอ้ย
คลิปมักจองขายมาหาเงินแต่งเมียบ่
เพื่อจะได้เนาะพ่อใหญ่
หาเงินเพื่อที่ได้แต่งเมียคู่มือนี่เขาบ่แม่นว่าสิเอาอัน สองล้านสามล้าน
เนาะ
ผู้ถูกกันสิบล้าน
แม่น
ผู้
ต่ำ
เนาะตุ
ถูกแล้วนี่นะโอ้ย
ต่ำ
เออ
ได้ดีอีหลี อันหมอนั่นเอาเมียได้สิบล้าน
อืม
โอ้ย
เออ
แต่ละคนนั้นระระดับห้าสิบพุ่นเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แม่นเนาะตุเนาะ
ห้าสิบหกสิบแสน
เออ
มือได้
อืม สิไปเว้าหยังคู่มือนี่นั่น
อืม คำกะบาทสองบาทสามบาทเนาะ
เออคำบาทสองบาท
อืม
คันผู้ใดบ่มีคำนั่นยังใครๆแน่แถวนี้บ่จักมีปานใดเด้
คำของมือนี่
แถวเชียปูนเมืองพีนนี่ลงไปทางวิระนี่ก็ทางอันนี้ก็บ่จักมี
โดย อื
ข่อยเอาเมียจักเท่าใดคนแหละยังมีเมียผู้เดียวอัน
ม อืม
บ้านกักนั่นแหละอีนายหุ่นนี่แหละ
อืม โดย
ใจหันแล้วเอาโกย มันสิไปมีบ่มีดอกคำนั่นชาวโลก
อืม
อืมอืมอืม
แต่หยุดแล้วบ่พ่อใหญ่อะที่ว่าจะไปหาเมียนี่นะ
หืม
จะหยุดแล้วบ่วันนี้ไปหาเมียนี่นะพักผ่อนก่อนบ่
อันหาเมียผู้เก่านี่
บ่
หาเมียผู้ใหม่
เมียใหม่นั้น
แม่นแม่น
หาเมียใหม่สินะ
อ๋อก็บ่ได้หยุดแล้ว
คันมีก็เอาเนาะ
เออหยุดเพียง
อืม
เออ
หน้าก็เย็ดอยู่เนาะ
อืม มันก็สิไปหยุดนั่นหาเมียน่ะโธ่ ก็บ่ได้หยุดได้ ว่าแต่มันแล้วกับเมียผู้นี้ล่ะค่อยก็ไปแล้วแหละ
เออยังยังบ่ทันแล้วบ่สตุ
เฮ้อ บ่แล้ว
ยังบ่ได้ลมกันเนาะ
ค่อย ห้องเขามา ปัวแปลงฮีดค่อยนี่ ถ้าเขาบ่มาบ่ได้แม่นเว้าลิ้นนะกับเมียผู้นี้ได้
อืม
โดย
ยังสิเอากันแหกนักอยู่เลยกันเขามาปัวแปลงแล้วก็บ่นัก
อืม
อืม
คันเขาบ่มาปัวแปลงแล้วโกยข่อยบ่ได้ยาง่ายได้
อืม อืม
เนาะ ของอันว่าไปบ่ช่างนางโมลาเด้ข่อยถามเบิดแล้ว
เนาะแม่นแม่น
อยู่ใจก็ดี
อืม
ผิดบ่หรือว่าบ่ผิดเขาท
อืมั้
งหลายมันเป็นผิดเบิดนะ ไปบ่ช่างนางโมลานี่
อืม
ถือว่าลาวเมื่อย่างลงนี่ลักเมื่อชับนี่มีคนฆ่าชาวลาวอยู่นำทางข่อยนี่บ่เป็นโทษบ่อยากถามเบิ่งนั่น
โดย เนาะเป็นโทษได้เนาะ
ก็เป็นแล้วแหละพ่อใหญ่
แน่คันว่าเป็นแล้วข่อยต้องห้องมาซะก่อนนี่นะมันผิดฮีตข่อยนี่
ประตูแล้วหาไปชอบ
เนาะ
อืม
ขึ้นพระพีธรณีข่อยแหละ
อืม
แม่น
ปัจฉิไปเว้านั่นเพียงโอ้ย ข่อยถามเบิดแล้วพอบ้านตาแฉงอยู่ในเฮือนนี่ข่อยถามฮอดจุฮอดหน่วย
อืม
ฮอดพุ่น
เออ
เขตพุ่นข่อยไปถามเบิดแหละ
โดย
ปัจฉิเว้าไปจังผิด
แม่นเนาะตูเนาะ
อยู่ใช้ก็ว่าผิดหากเราไปตายใช้อยู่วังใดวังหนึ่งหรือว่ารถคว่ำรถปีนนี่
อืม
เห็นว่าเราอยากเมื่อชุดก่อนนะข่อยพาเมื่อจนฮอดบ้าน
อืมแม่นเนาะ
อันนี้เขาว่าบ่นำบ่นำไปจัง บ่แม่นข่อยไล่เราเอาเมื่อค่อยๆไล่นะค่อยผิดนะค่อยนำนำถาม
เออ เออ
นำยอม
อืม อืม
เนาะ
อันนี้นั่นข่อยบ่สิยอมไปจังอีกบ่แม่นข่อยไล่เมียเมื่อ
อื
ลักเมื่อ
ม
อยากเมื่อแล้วเมื่ออยากไปแล้วไปเพิ่นสิทึกบ่เนี่ยนั่น
เนาะ โดยแม่นได้ถูกเว้ย
จำบ่พอกระแจ เอาไปเชื่องพุกระตานี่นี่เชื่องกระแจกระตานี่เมียนนี่
มือจะมัน
เออ
เอาออกมาที่นี่ให้บ่ค่อยเคยห้อยกระแจนี่บ่
เออเออเออ
เออ
เอาออกที่นี่น่ะมาปะจากกระแจนี่นี่คันบ่แม่นนั่นหน้าที่เจ้าหน้าที่ถามมันบ่บอกใช่ไหม
อืม
มันย่านข่อยนำย่านทันนี่รู้จักบ่กระ
เออ
อืม
แจน อันโชว์ใช้ตีนก็ก็ใช้แม่นบ่นี่กระแจโชว์ใช้ตีนนี่
เออ อืม
เส้นรถนำบ่
เออใช้รถนั่น
อืม
เพื่อกันเมียนกระแจคอค่อยใช้บัดนี้
อืม อืม
เออบัดกระแจเหล้ากระแจเฮือนกระแจเฮือนน้อยเฮือนนั่นอยู่ในบ่อนเดียวกันเบิดนั่น
จะลุ่ม
อืม
เออสิว่าได้ซั่น
อยู่ดิ
อืมอืมอืม
เออมันเอามันก็ปลด
อืม
โดยโดย
มาของมันฮู้จักว่าข่อยสินำมันแม่นบ่มันก็ปลดมานี่กระแจเหล้ากระแจเฮือนนี่แม่นอยู่นี่เบิดนี่
เออ อืมอืม
เออ มันก็มาเชื่องแม่นี่นี่ใช้กระต่ายเมียนนี่
เสื่องไว้นี่ สรุปแล้วเราบ่ได้เมือนำเนาะ
เออ
มันบ่ถือแล้ว
อืมเราเชื่องไว้ซื่อๆเนาะ
เออมันถือแต่อันคำมันช่องบาทแล้วเมื่อ
เออ เอาแต่คำเมือ ตัวตัวเป็นเงินพุ่นแหล้วเนาะ
มันจังบ่เห็นบ่หาแหละอืม
เพิ่นยังบ่ได้ขายบ่ตู้ขายแล้วจัก
ไผ
อันคำน่ะ
โยกไผจักน้ำมันมันก็ขายในชิโนสิพิษเพียงแม่นบ่แหละ
ขายแล้วจ้างค่ารถเมือเนาะ
เอาแล้วคำช่องบาทหลายปานใดเจ้าว่าจักล้าน
อ่า
เนาะโอ้
อืม
อืม
หกสิบปลายล้านพุ่นเนาะตู้
ห้าหกสิบล้านพุ่น
อืม
ไปร้าน
สมบัติสิเอาไปชื่อนะ
ฉันสิกินฉันสิจ่ายฉันสิจ่าย
คันว่ามันชื่อกินใส่ปากมันนั่นช่องปีมันก็บ่เบิด
แม่นแม่น
<laughs>
อาลีได้ข่อยว่าชื่อนี่
อืม
สิกินใส่ปากแม่นนี่แหละ
แหละ อืม
แม่นแหละเนาะตู้เนาะ
หากข่อยให้มันมาปัวแปลงอันนี้ซะก่อนฮีตของอันในเฮือนข่อยนี่ซะก่อน
เออ แบบทางแม่เฒ่าก็บ่ได้บอกให้ลูกมาบ่ตู้
โอ้ยคันมามันก็ห้องเลยเนาะแต่ข่อยเว้าว่านำแม่เฒ่ามันก็ยังบ่ได้เว้าดีแม่เฒ่านั่นก็ดี
เออ
เว้าแดกดันใส่ประตูบ่
เคยค้ำเคยคูนจังซั่นจังซี่เว้าเพียงกับข่อยนั่นน่ะ
เออ
เออเออ
ปานว่าบ่ได้พึ่งพาอาศัยข่อยว่าเพิ่นไก่มาชิ้นเชื่อผ้าแพรเนาะ
อืม
ข้าวกิน
เออ เออ
ข่อยให้
อืม
ซำใดล่ะยังว่าเคยค้ำเคยคูนอยู่ว่าพะโลข่อยโอ้ย
อื มอืม
ข่อยบ่ได้เงินดอกแม่เฒ่าเว้าแนวนั้นคันว่าลูกชาวโตเมื่อเนาะคันเว้าถูกต้องปรองดองกันกับเราผิดแนวใดลูกเอ้ยก็โทรมาเดี๋ยว
เนาะ
อืม
นี้มาเว้ากันเด้อให้เอาเมียเอาอันนี้เจ้าเมื่อแหล้วอัน
อืมอืมอืม อืม
อืม
นี้เหรอเว้าอันนั้นอีกถามโทรถามเมียก็บ่บ่มา
อืม
โอ้บ่มาแล้วก็มีเรื่องแล้วกับข่อย
เออเออเออ
คันว่าผิดหยังก็บ่ได้ผิดผิด
แม่
อืม
ข่อยอันอันอันนั้น
เรื่องเดียวหั่น
เออแนวเดียวอันนั้น
อาๆๆ
เคยบ่ใช่ในนั้นผัวเมีย
ผัวเมียเนาะตัวนี้มันมันบ่
อืม
อืม
ผิดแล้วตัวเรื่องผัวเมียแล้วตัวนี้ได้
เอาโกยที่
อืม
อืมผัวเมียเราได้นี่ได้
เอาแล้ว
แต่งมาคู่เลยเนาะพ่อใหญ่
อืม
อืม
แต่งมาคู่กันเลยเนาะ
อืม
บ่มีแนวเว้า
อืม
เบิดเท่านั้นบ่อนเว้านั่น
<laughs> เนาะ
เนาะ
ข่อยชู้บ่ได้ข่อยอยู่บ่ได้นำตัวนั้น
เอ
เออ
หุนแห้งโพด
อเออเออ
อืม
หั่นนี่มีหยังหยังคันว่าเราตีก็บ่เวลาบ่ได้ตีบ่ได้ฆ่าข่อย
อืม
เออ
บ่ได้หายบ่ได้เครียดเนาะ
บ่
เออ
นี่แหละ
เบิดเท่านั้น
เออ
ตัวนี้หักแพงแย่งเมียอยู่ติ
ผัดว่าอันข่อยนั่นเว้าอันอันดูลาพาเปียบัดดูลาเพียงบัดเว้านำมันลามนั่นบัดเราเฮ็ดทั้งหน้าบัดเฮ็ดทั้งหลังเฮ็ดข่อย
เอาเลย
หมอนั่นก็โทรมาบอกหั่นเด้
เออ เออ
ไผเว้าน่ะก็คืออันอี นายทองนั่นเว้าชูบักกันอันนั้นพังนั่นแม่นพี่ช่างอันนั้นหมอนั่นว่าโอ้ยเราให้เจ้าเฮ็ดทั้งหลังแน่เฮ็ดทั้งหน้าแน่หั่นเด้
อืม
เออหมอลามนั่น
อืม
เอาแล้วเว้าไปแล้วบัดนี้อืม
เออสั่งว่าแท้เนาะ
อืม
มันก็แม่นอะดีบ่ตุ
เอาจากแม่นอหลีบ่แม่นอหลีก็ ก็แม่นความมันนั่นแหละ
เออ
มันเฮ็ดนั่นของมันให้เฮ็ดในไหนก็เฮ็ดเนาะเมียบัดแล้วบัดบัดติเฮา
เนาะ อืมเพิ่นเป็นคนบอกติตุ
เออ ว่าเฮานั่นนั่นหุ่นแฮงอันทั้งอันอันนั้นมันบ่แม่น
อืม อืม
หุ่นพี่ชังอีก
เอ้ยคือตู้หั้นแหละยันบ่มีแนวเว้าเอาตัวนั้นมาอ้างบัดนี้
คันว่าโอ้ยชิบจากเมื่อเช้าจากเมื่อก็แล่นเข้าไปหาอ้ายน้องเฮาเนาะเดี๋ยวนี้ข่อยชูบ่ได้กินบ่เป็นแล้วอยู่บ่ได้กินบ่เป็นแล้วเรื่องลูกผัวนี่
อืม
อืม
อืมมันแฮงหุ่นแฮงโพดแนวนี้นั่นข่อยก็มักอยู่ฮักบ่มักแล้วคืนหนึ่งสองคืนจังพ่อจังพบก็ใครแน่เพิ่นว่า
เออ
นี่ความใดก็บ่เว้าความใดก็บ่ว่า
แม่น
ปานว่าข่อยนี่คนผู้หนึ่งผู้เดียวอยากเมื่อแล้วเมื่ออยากมาแล้วมาข่อยก็ครอบเขาไผนางหางไก่เขาครอบเขาพี่เขาช้างแหละ
อืม
อืมมันก็
หับหูเบิดได้เนาะ
มันก็ผิดแล้วบัดนี้บ้านเมืองข่อยก็บอกแหละ
อื มอืมอืม
มากลางคืนก็นอนอยู่นี่ก็ข่อยก็เว้าเลยนี่
อืม
เจ้านั่นเข้าครอบเขาเป็นไผนางหางไก่ได้เด้อเดี๋ยวนี้นั่นบ่ปากดอกเออเรื่องอ่าถุงเจ้านั่นมาตั้งอยู่ในนี่เนาะ
อืม
อืม
บืนแล้วเจ้าเอาออกไปพาดเมียนเด้อฉินพาดเมียนบนฉินเชื่อพาดบนบนเชื่ออันนี้นั่นใช้ถุงเมียนอยู่นี่เขาว่าสิเอาไปให้คนตายตามบ้านข่อยเห็นนั่น
อืม
ข่อยเห็นในบ้านข่อยเองนี่นั่น
เออ
ให้เจ้าออกแต่นี่นะไปเมียนผลเขาบ่ปากบอกหยังก็บ่ปากนะเฉยอยู่บนเช้ามาหลักเมื่อเพื่อ
อืม
เอออืมอืมอืม
ปรับโลด ของมันเตรียมอยากเมื่อนั่น
อืม เตรียมมาตั้งแต่กลางคืนพี่
เออ
มันก็แม่นแล้วบอกของเว้าหยัง
เนาะ
เออ
ข่อยจังว่าโอ้ย
บ่ตู้ตั้งแต่เพิ่นมาเพิ่นก็แต่งผ้าง่ายให้กินอยู่บ่เฮ็ดแนวอยู่แนวกินอยู่บ่
เออ มาจำบิดนะเฮ็ดให้กินอยู่สองสามมื้อน่ะไก่หันน่ะ
อืม
เออ
มีแต่ข่อยเฮ็ด
บ่
ข่อยเฮ็ดแล้วก็จูมพระเข้ามาเนาะหยิบมาเฮ้ยกินข้าวหิมาเออกินละข่อยอิ่มแล้ว
อืม อืม
อืม
เออ
ข่อยก็ยาข่อยก็กินกับของกินหน่อยนะเบิดนะ
เออ
ตามผู้อันอยากกินเฮ็ดเมียน่ะข่อยบ่จงเมียเนาะ
เฮ็ดใส่เมียเนาะ
เออ
จงเมียคือเห็นเมียเออ
ก็มาแพงเมียเนาะเออ
ข่อยยาแล้วแม่นบ่เคยกินน้ำกินน้อยข่อยบายมานี่ปึ๊บปับไปกินเลยได้บ่นี่
เอ
จูมพระเข้าออกมา
เออ
อเออเออ
กินแล้ว หาเดเอาว่ากินอิ่มแล้วนั่นเคยบ่ฉัน
เนาะ อืมเออ
ข่อยจังว่าโอ้โห ข่อยโทรบอกแม่เฒ่าบ่นี่เมียข่อยเป็นหยังจังบ่กินข้าวนำข่อยจะบ่ให้ข่อยว่าข่อยแซะข่อยบอกแม่เฒ่านั่น
คันว่าอี อืม
เว้าเท่านี้ก็บอกแม่ข่อยว่า
อืม บ่
อ้าว
อืม
บ่บอกได้
เออ
คันบ่บอกก็เบิด
เด้เนาะ คันเจ้าบ่กินชาลีก็ใครอยู่นี่ข่อยกินยาแล้วบัดมากิน
เออ อย่างกีฬาก็
เป็นหยังเมียจังบ่กินข้าวห่วมพาข่อยนี่
อืม
อืม
นะ
อีกประมาณจักชั่วโมงก็ได้เนาะ
เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงจะมากินก็บ่แปลกตัวนั้นเนาะ
เออ เออธรรมดานั่นน่ะ
อันนี้ลุกปั๊บเมียนปั๊บบัดลุกปั๊บปั๊บมากินว้าย
อันนี้พัด
ฮู้แหล้วซำนี้ก็
ข่อย ย่างมาฮอดนี่บัดเมียบัดย่างไปกิน
เออ
อืม
มันสิเป็นบ่แน่นั่นน่ะข่อยจะมาเบิ่งโอ้ข่อยเลยเลยโทรบอกไปเฒ่าบัดนี้เป็นหยังเมียจังบ่กินข้าวห่วมพาข่อย
เออได้ทางแม่เฒ่าเพิ่นว่าแนวใดสะตุ
อืม
เอ้าแม่เฒ่าบอกบัดนี้มึง
อืม
เว้าเจ้าเขาเว้าหยังแล้วเว้าความเราเถิงเนาะบ่เราพอแปล
ก็บอกลูกสาว
เออ
สิกันนี่แหละ
อืม
คือกันกับลงเฮือนมาเนาะ
โดย
แม่เฒ่าก็บอกโลดมึงน่ะเมื่อน่ะบ่ให้เฮ็ดแนวอันนั้นไดให้แต่งพระแรงแต่งพระง่ายใดเราว่าก็ยัง
อืม
อืม
ยินอยู่แม่เฒ่าบอกความลาวเฮานี่
เออ
อืม
บัดมาก็คือเก่า
โดย เออ
มันบ่เฮ็ดบ่แต่งหยังคือเก่านั่น
อืมอืมอืม อืมแต่ว่าเพิ่นอยู่พุ่นเพิ่นบ่ได้แต่งบ่จักเนาะอยู่
เฮ็ดได้ซั่น
บ่เคยบ่
พุ่นฮะ
เอาก็เฮ็ดแล้วเฮือนมันเองน่ะ
เออเฮ็ดเองได้เฮ็ด
บ่
มันบ่อยากมาเฮ็ดให้คือกันกับเฮานั่งอยู่นี่เนาะเฮานั่งอยู่ชานนั่น
เออ
งัวอยากเข้าคอกหัวสิป้อนเข้าคอกเลยไล่งัวเขาแน่เฮ้ย อ่ะเจ้าเฮ็ดพี่ช่างอยู่
อืม
ข่อยขี้คร้านหั่นเคยบ่ฉัน
เออเนาะ
สุดเท่านั้นเนาะ
เมียข่อยก็งัวเมียแล้ววะมันอยู่นำข่อย
แม่นแหละ
อืมแม่นแม่นแม่น
อืม
หมดเท่านั้นหมดคำว่าขี้คร้านแล้วอันอยู่ข้างๆอะเนาะ
อืม
งัวอยู่ต่อหน้า <laughs> ประตูบ่อยู่เทิงว่ะ
เบิดได้ขี้คร้านนั่นแหละเบิดแล้ว
มีแต่มูลคอดแล้วเนาะประตูเนาะ
อืม
อื
ตกอยู่ทางข้าวสารแล้วเนาะ
มอืมอืม
ครบหมดเลย
เอาข่อยว่าเพียงว่านี้ข่อยก็บ่ปากดอกข่อยไปคั่นมักม่วงนะคั่นมักม่วงที่ต้มนั่น
อืม
ต้มกะทิมักม่วงนั่นมันว่านี่นะข่อยก็หักไล่เขาหักบ่ไล่เขาเบิดยังชามโตพุ่นบ่ได้
อืม
เออ
เข้านะ
ไล่แบบ
เออ
มันก็อัดพักกระตูปับๆแล้วก็ยาข่อยก็
ไล่ประชดประชันใส่ซื่อบ่จักเนาะยันไล่แบบประชดซื่อๆ
อืมข่อยก็เลยยา อืมยาแล้วว่ามันขี้คร้านข่อยก็บ่เลยว่าแนวใดดอก
เออ
ขี้คร้านน้ำไหลขี้คร้านอยากเว้า
เนาะตู้สร้างว่าแท้นี่เนาะ
เว้าบ่ผิดกัน
อืม
แล้วบ่ปากชัก
แม่น
อืม
อย่าเพิ่นมือเพิ่นแหงมือซ้ำติ
อืม
อืมอืม
เว้าไปเว้ามาเห็นบ่เมื่ออันบ้านมันนั่นมันให้เอาอันป้ามันนั่น
นั่นน่ะ
เจ้านั่นชำป้าคนนี้เอาเป็นเมียเจ้านั่นว่า
เออบอกป้าเพิ่นอายุเท่าไรจังว่าเว้าซ้ำ
อายุหกสิบ
เออ
ให้ค่อยเอาอายุหกสิบนั่นชำกันกับข่อย
เออ
เจ้าเอาเด็กน้อยแล้วมันก็แอบเจ้าแล้วว่ะ
อืม
โอ้โอ้ยข่อยว่าธรรมชาติเว้าอันนี้ก็ว่าเออ
เพิ่นยังเด็กน้อยอยู่เด้เพิ่นได้แอบบ่ตู้
เพิ่นยังเด็กน้อยเพิ่นเป็นเด็กน้อย
เออ
ได้ลูกชองลูกชามอายุชำนั้นแหละ
ยังเด็กน้อย
เออ
แต่พ่อข่อยเมาขึ้นเบิ่งโอ้แต่พ่อเมียมันจะอันผัวมันจังตีแขวมันหักก็
อยู่ติ
เนาะ
ย้อนวันนี้แหละชูชีนั่น
เออ
แบบนี้เนาะ
เออมันบัดเมายามาเนี่ยโยมันเขาปั้นมันใส่เห็นบ่แขวทั้งเทิงเหนียวออก
อาจจะแม่นเนาะ เออ
ตะกี้ข่อยว่าบ่ทันในเมื่อมันข่อยไปใช้ให้แล้วป่านนี้น่ะ
เออเออ เนาะแม่นเลยเนาะประตูเนาะ
ใส่แขวนะหก หกแสนพุ่น
เออ
เอา
ดีแต่ยังไม่ไปเจอเนาะไปเจอพอแห้งถือแก้วนั่นมือ
เอา ลิ้นละพันหลายไปแล้วฉันละพันหนึ่งหกแสนน่ะว่ะ
เจอแล้วจะถือแก้วน้ำมือเลยเนาะมาเนี่ย
อืมแต่แม่นว่าข่อยใช้ให้นะจะไปใช้มันคักเบิ่งดูนี่มันมาเนี่ยข่อยข่อยรู้จักอยู่มันมานี่มันมาเอากระแป้งน้ำแดงในแถวท่าหน้ามันนั่น
แม่งครบหมดเลยบ่
เออหยังบ่
อืม
ข่อยชื่อให้หกเจ็ดแสนผู้ใดอันกระแป้งน่ะได
อ๋อ
อืม
ตะ
เออบ่แม่นน้อยไดเออจักสิแม่นหยังก็แม่นหยังแหละ
ลึกเนาะ
เลือกเอาเลือกเอาติ
อืมเลือกเอาเอาจ่ายเอาจ่ายข่อยก็เทื่อละแสนเทื่อละแสนห้าหกแสนเนาะแต่มันเอา
อืม
มันบ่แม่นมันมาหยังมันมาช่องมือมันเหมือนมันมันอยากได้ข้าวแป้งนั่นมาฮอดนั่น
เออ
มาเครื่องสำอางนี้
ก็มันใช้ข้าวแป้งเลยข้าวแป้งมันว่าข่อยก็จนเอามันปะแม่นาข้างอันตู้หั่นมันจับเข้าจับออกนะนะมันละลืมมันเมื่อน่ะคือกันกับชิ้นมันเลยน่ะลืมพื้นนึงนี่ข่อยก็เอาให้เขาเขามาเดี๋ยวนี้เอาไม่ถูกชิ้นนั่นเมียกูปะว่ะเขาก็เอา
เนาะ อืม อืม
อืม
เมื่อนุ่งเลยเด้ตะกี้ว่าชิจูทิม
อืม
ก็มันมันบ่มาเลยมันไรเชียว
เนาะ
อืมชิจูทิม
ลืมติพ่อใหญ่
อันนี้เขาเอาเมื่อนุ่งเลยเด้เขาเมื่อมาชื่นน่ะ
เออ
ให้เขาเดินได้กว่าเนาะมีประโยชน์เนาะได้ใช้
เออ
ไรเพียงยามันแหละ